โอเค สะอาดหรือยังนะ
ยัง
ยังค่ะ โอเค ล้างเข้ามาข้างในอ่างดีๆ โอเคปิดก่อน ล้างเสร็จแล้ว ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำเปล่า โอ้ สะอาดยังเกล
มันอาจจะร้อน
เออฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่ะ เย็นยัง เย็นเย็นเจี๊ยบเลยตอนเนี้ย สะอาดหรือยัง พี่แบบว่าสะอาดแล้วนะเราเอาฟองน้ำออกมาแล้วเราใส่น้ำสะอาดแล้ว โอเค สะอาดหรือยังนะ
ยัง
ยังค่ะ โอเค ล้างเข้ามาข้างในอ่างดีๆ โอเคปิดก่อน ล้างเสร็จแล้ว ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำเปล่า โอ้ สะอาดยังเกล
มันอาจจะร้อน
เออฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่ะ เย็นยัง เย็นเย็นเจี๊ยบเลยตอนเนี้ย สะอาดหรือยัง พี่แบบว่าสะอาดแล้วนะเราเอาฟองน้ำออกมาแล้วเราใส่น้ำสะอาดแล้ว